อืมนมย่างเฮาย่างงามเลยครับพี่น้องเอ้ยอ่ะได้นมย่างได้หยังอีกแม่
ได้จุ
ได้จุ
จ้า สันงามงาม
ใส่อ่อนตับ เนื้อสามเนื้อบ้านเฮาเด้มื้อนี้
สามสิบกีบ
สารคามครับผมแซ่บๆนี่ก้อยอีกครับผม
ใส่ตับใส่ดอกจอก ของแท้ของแท้
ย่างเฮาก็ได้ มักกะเม็นอย่างขนาดเลย เอ้ยเอาไฟก็สุดยอดครับผมลมแห้งเอา อย่างงามอย่างงามเอาล้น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 เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น จัดไป แซ่บลองเพียบ้านเฮามึงเด้อ แซ่บสินัว
เข้มข้นขนาดเลยพ่อ สุดยอดเลย
ลำลำเลยบ่
แม่น
ได้กินไอ้ หญ้าเลยบ่
แม่น
เอา
เลือดเข้มข้นคักขนาด
ของแท้ของแท้
อุ้ยพี่น้อง เลือดสดสด นี่ละมาบ้านได้กิน ก้อยซอยห่างมันก็แซ่บแท้
น้องเอาไปน้ำได้ถุง
หยัง สุดยอดคักบ่
เดี๋ยวจะบ่ได้เมี่ยงหวังเลย
เอาล่ะ
ของแก่ดิ พ่อครับผม เดี๋ยวพ่อซิมตัวสองเลย
ซิม
พี่สงสัยเลย
ซิมนั่นแหละ
ไปเปิดร้านเด้อนี่
แล้วก็เปิดร้านแล้วก็เปิดร้านนี่เลย
ว่า โอ้
แล้วไอ้เผือกนี่
เฮ้ย
เอาเลยเลย
พ่อเลยนะ แซ่บแซ่บ
น้อยหน้าเพิ่นจะมีมีความเสียผมเลยลองลงไปต้องลอยลอย เปลี่ยนปาก
เอามาสมัครไป
ต้องไปเติมอีกนะ
ไปแต่เต่า
ฮะ
เอาหมด
มาเมื่อนี้ออกมากินข้าวลาบก้อยซอยห่างมันซอยจุ ต้มย่าง กินอยู่นะลูกหลาน เปียกกระแสบเนาะ เปียกใบห้องไหน
เปียกตัวเด่นหลังว่ามันเรียกคนงานเลย ปีใหม่ อันนั้นบ่เปลี่ยนไปตั้งใจเจอขากันอยู่ใช้บักจานเตี้ยใส่หน่อย
มา เพิ่งเก็บมาสดๆร้อนๆมา
มามา
อือหือ
ที่เรียกว่าหมก
เอา
มาเข้ามาจักหน่อยนะ
แต่ต้นเมื่อกี้นี่คมยังขนาดเลยเบิ่ง
มาเยี่ยมใหญ่นี่ล่ะ
ครับมื้อนี้โอ้ยมาพอภาคเขาครับพี่น้อง ได้กินข้าว น้องน้ำนงน้ำใหญ่
นี่ก็ดีใจละ
บ่ได้พอกัน
จึงไหนจึงมาพอกันพอดีเนาะแม่น
ยี่สิบปีเนาะใหญ่เนาะ ครับ
พี่น้องกินของกันมาครับมา ของแซ่บอีสาน เดี๋ยวต้องกินเลย
เที่ยวได้หลายได้ใส่
โอ้ยฝรั่งไม่กิน
อืม
น้องน้องใต้เด็ก
คนอยู่ของแม่
ว่าเดียวนั่นครับว่าเดียวเป็นเอาของไว้ข้างล่าง
โอ้เด็ด
สามหมอที่
ว่าแล้ว มันจากมาเลย นั่นนอกจาก
ว่าบ้านเฮามัน
กินที่ร้านนี่นะ
นาแล้วอ่อยเจ้าเขาได้หรือไม่
มื้อนี้เราไป
เอามาล่ะ นาแล้วอ่อยเจ้าเขาได้มาเด้อ
อยู่ว่าพี่บ่หยัง ดิ้นอยู่ว่าพี่บ่
ไม่เถ่าคนไม่เถ่าคนป่วยเนาะ
แซ่บนี่
กินหลายคนมันแซ่บเลยนะ
พอดีละส่วนยากินอิ่มแล้วมันสิ
พักกันมาแต่บ้านน้อยเคยได้ลวงมาเปลี่ยนเลย
แมน เจ๊ มองเขา แม่ที่เขาอย่างเพื่อของน้องแล้วไปพวกนุ่ม เปลี่ยนเรื่อง ผู้เรียนอยู่
แม่เดี๋ยวความไพ่เนี่ย
เดี๋ยวความไพ่เลย
อะไรอยู่บ่ที่นี่
อันนั้น บนจบ
ฮะ
ไปอยากแซ่บเลยลืมไปอยากทำนี่เด้ ดีครับ
ส่วนบ้านเฮาโนมีเครื่องในหรอ
คุณน้องใส่บาลูกมาหมาที่
กินข้าวไปน้ำครับพี่น้องครับตู้เย็นไปน้ำเนาะครับ ลาบงัวครับพี่น้อง
ถือเรื่องประมาณขั้นของหัวแล้วอยู่ไปอย่างนั้นหมดละ
นี่ละนั่นน่ะหลานสาว
มันได้เรียน
ลูกชายลูกสาวเล่า
ลูกสาว
ผู้สาวคือ
อืม ก็จะยืม
ดีใจได้เห็นหน้าเห็นตา
น้องใส่ก็คือ
น้ำเย็นน้ำอ้าย
อืม
ออกมาเลี้ยงไปจังได้บ่ได้พ้อง
พอจบ อุ้ยไหลอยู่ไหม พี่น้องตุ่มกันยังไง
มัน
นั่นเบอร์ต้นๆในกรุงเทพเลย
ย่างตะโดน
แซ่บ ย่างพวกน้องแซ่บแซ่บ
นั่งน้อยไหมนั่งนั่งนั่งลง
ก็จะได้ออก
นั่งลงนั่งลง
ครับ
อินเลย
เฮ้ย
หลับปากแล้วครับ
อยู่เป็นบุญวัฒนา
ลูกแม่เขาไปกินกันเร็ว
อืม
เร็ว มา
มาขอ
โอ้ของแท้นายหอยแท้
เดี๋ยวนะ
อุ้ยแซ่บ
เลยเนี่ยนายหอยแท้อืมจากเขา
เอ้ยมากินข้าวเด้อ
อืมเป็นของกันครับ
วัน
กินข้าวน้ำกันเด้อ
ไม่ได้ฝึกหมาฝรั่งเป็นหมาเล่าเลยเดี๋ยวนี้
อืม
จานข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย
ครับครับ
ฟังอย่างนี้พอน้ำเลยล่ะ
โอ้ยใส่วันอ่ะ
อืมอืม
ใส่วันก็ตีนกัน
มันเป็นเมียมันไม่เห็นอยู่ว่าอีลุงเกียร์จังสี่ได้บ้างเลย
โอ้แซ่บครับ
จำเจ้าเพียบัดเนี่ยเบ้
มันเอา
ย
อืมใส่ผักไป
มันเอานี่กินปฏิโมซ่าเลย
เมื่อเมียงวันบักกระเดาบ่กินกับเลย
โอ้ยแซ่บครับอืมอืม
อืม
โอ้
แซ่บ
พวกนมอย่างพวกนมไก่วัน
กินแบบของกูมันกินของข้าว
จานในไฟเจ้า
มาดิเจียงหลัง
มันบ่แม่น
โอ้ผมสั่งหมาสิมาเอาคนนำทางเด้
อิ่มแล้วเริ่มตาลงจะไม่อยากงาบเอางาบเอาเตี้ย
เนี่ย
นี่ละ
โอ้ย บ่จบ นางนางนางใส่ล้มสองสองดอก
โอ้
บ่หายได้หมาสองตัว
เดี๋ยวนี้เริ่มอุ่นไปจะกินได้หลายแล้ว
อืม บอกลิ้นมันยังไงเกิดอยู่เด้
ใช่ใช่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
ครับผมครับครับผม
นี่ฝากช่องไว้ครับ ใจครับไอ้ครับน้องน้อง
เอาละครับผม
จะพาจะพาปูเรื่อง
พี่ละครับผม
แซ่บหลายเฮ็ดสู้น้องสู้นุ่งกิน
คอยจะเลื่อนลุงเรื่องทุกคนทุกคนครับสาธุครับ
ครับผม ครับ
จ้า
แม่ครัวแม่ครัวก็แซ่บไม่ใช่แซ่บครับ
ผมขอบคุณครับผม เอาละครับผม
พวกเลยนะแซ่บ
อืม
นี่ครับผม
ไฟเหนียวไม่แซ่บครับ
พี่ละครับผม
โอ้ จ้า
ใส่วันเนาะ
มือนี่ก็ที่ได้
อืม
จ้า
กลับกรุงเทพกรุงไทยก่อนจบคลิปก็นี่แหละครับผมมาทงไฮทงหน้ามา
สุดยอดครับแซ่บแซ่บแซ่บ
พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
กินข้าวกินน้ำครับผม
ถึงแล้วคนบ้านเขาก็กินน้ำเดียวแล้วครับเอ้ย
แซ่บๆน้ำกัน ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้นะครับเนาะอยู่ดีไม่แห้งกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม
จ้า